ขอขอขอนะขอขอคืนนะหนูนะ
ใจ
พวกพวกเรานิ่งบุญทิ้งไปแล้วอ่ะ เขาอ่ะแล้วเขาก็มาอยากเอาอ่ะ
ขอหมานาคืนนะ ฟูจิจะได้ไม่เป็นหมาวัดนะลูกนะ
อยู่กับพวกเราไปนานๆนะบุญทิ้งสีโอเคบุญทิ้งบุญทิ้งครับ
อืมรถใครเนี่ยในวัดในวาขับซะเร็วเชียว
เดี๋ยวก็ชนพระเดินกระเด็นจีวรปลิวเดี๋ยวตกนรกไม่รู้นะ
อืมนั่นน่ะสิในวัดในวา
อืม
เสียงอะไรอ่ะ
อืม
เสียงอะไร
อะไร อืมหมา
เอ้าคนเอาหมามาทิ้งอีกแล้วเหรอ
อืม วู้น่ารักนั่นเนี่ย
เนี่ยเจ้าของใจร้ายจังทำไมเอามาทิ้งอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ ว้าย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 
อุ้ยดุนะเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิพี่เจ
ดูสิมีของอะไรด้วยเนี่ย
เออมีสายจูงมีแชมพูอาบน้ำหมาแล้วก็มีอาหารหมา
เจ้าของน่าจะรักหน้าดูเลยเนี่ยเอามาทิ้งทำไมดูดิมีเบาะนอนให้ด้วย
เออแล้วยังไงนี่พี่เจต้องเลี้ยงเหรอ
โหยใจเด็กวันอย่างพวกเราต้องขอข้าวก้นบาตรหลวงตากินเราจะเลี้ยงได้เหรอ
อืมพี่เจวัดเป็นเขตอภัยทานนะอืมเขาเอามันทิ้งเราก็ต้องเลี้ยงสิ
อืมน่าต้องเป็นอย่างนั้นแหละน่าสงสารจังเลย อุ้ย ดุชะมัด
เออแล้วดูอย่างนี้พี่เจเราจะเลี้ยงยังไงเนี่ย
อืมเลี้ยงหมาก็ต้องอาศัยความเชื่อใจแหละมั้งให้อาหารไปเรื่อยๆอยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็เชื่องเองแหละ
อืมแล้วจะตั้งชื่อว่าอะไรล่ะ
อืมนายอยากเลี้ยงนายก็ตั้งเองสิ
อืมถ้างั้นบุญทิ้ง
โอ้ยเชยชะมัดเลย
บุญทิ้งเดี๋ยวใจมาให้อาหารนะอย่ากัดใจนะ บุญทิ้งใจจับด้วยนะ
<laughs> บุญทิ้งไปเดินเล่นกันนะอยู่ในกรงเบื่อใช่ไห
บุญทิ้งตอนนี้บุญทิ้งเริ่มจะเหม็นแล้วนะให้แกอาบน้ำมา โอ้ยอย่าเพิ่งโกรธนะบุญทิ้งมันเหม็นจริงๆนะมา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 โอ้ยไม่เหม็นแล้วจ้าบุญทิ้งไม่เหม็นแล้ว
บุญทิ้ง บุญทิ้ง
มีแค่ตอนที่พวกเราให้อาหารนายนะบุญทิ้งนายเนี่ยถึงจะไม่กัดพวกเราเนี่ยอืม
ขอกินบ้างดิ
อ่ะนี่เอาไป
นั่นน่ะสิอย่างเงี้ยบุญทิ้งเมื่อไหร่นายจะได้ออกมากันฮึ
อืมนั่นน่ะสิอืมบุญทิ้งอืม
อ่ะขึ้นไป
อ่ะบุญทิ้งอ่ะ
ไจ๋บุญทิ้งน่าจะอยากกินเยลลี่นะให้มันกินสิ วู้กินจริงด้วยอ่ะ
หมาเลยกินเยลลี่ อืมบุญทิ้งฉันจะให้นายกินนะแต่ว่านายเนี่ยต้องให้ฉันจับนายนะอันนี้กินไป โอ้พี่เจดูสิบุญทิ้งให้จับแล้ว
หูไหนขอพี่จับบ้างสิบุญทิ้ง ทำไมไม่ให้พี่จับบ้าง
พี่เจเจแต่ว่าบุญทิ้งเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาแล้วนะเริ่มให้พวกเราจับแล้ว เดี๋ยวหน่อยเนี่ยบุญทิ้งก็ต้องให้พวกเราพาออกไปข้างนอกแน่นอนเนี่ย่
ใช ใช่ <laughs> จ่ายแล้วใส่เสื้อเดิมมาหลายวันแล้วนะคุณผู้ชมเขาจำได้ไหม
อ้าวก็เราเป็นเด็กวัดนะเนี่ยเด็กวัดมีชุดไม่ค่อยเยอะ
<laughs> จริงๆไม่ได้ซัก เอาละใจพร้อมนะ
พร้อมเอาบุญทิ้งออกมา บบุญทิ้งอย่าอย่ากัดใจนะบบุญทิ้ง
<gasps> บุญทิ้งอยากให้อุ้มแล้ว <gasps> บุญทิ้งน่ารักจังเลยยังรักพวกเราแล้วใช่ไหม บุญทิ้งขออุ้มบ้างทีสิ
โอ้ยบุญทิ้ง
โอ้ยน่ารักอืม
หืม
ฮะ
พี่เจบุญทิ้งไม่มีถูก
ฮะแล้วนายตั้งชื่อบุญทิ้งเนี่ยนะหมาตัวเมียที่ไหนเขาชื่อบุญทิ้งกันเล่า
เออก็ไม่ได้เช็คก่อนนะฮันชื่อบุญทิ้งสี เออโอเคโอเคสง
มันไม่ชอบชื่อนี้
สงสัยไม่ชอบชื่อนี้งั้นบุญทิ้งปกติเลยกันนะเอาโอเคบุญทิ้งบุญทิ้ง
น่ารักจังเลยบุญทิ้งพวกเราจะดูแลเธอเองนะบุญทิ้ง
อยู่กับพวกเราไปนานๆนะบุญทิ้งสีโอเคบุญทิ้งบุญทิ้งอยู่กันไปนานๆนะ บุญทิ้งตอนนี้ก็อยู่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วเริ่มชินกับพวกเราแล้วใช่ไหม
อืมอารมณ์ดีเชียว
รถใครมาอีกแล้วเนี่ย
เออรถคุ้นๆนะ
ฟูจิ พี่จ๋า ฟูจิเป็นไงบ้างลูกมีสำนึกผิดแล้วนะ อืมอืมอย่าโกรธมามีนะ มามีกลับมารับอยู่แล้วนะคะลูกขา
ฮะ
ฟูจิจ๋า ฟูจิจ๋า พวกหนูใช่ไหมอะที่คอยดูแลฟูจิแทนนะ นะขอหมาคืนนะ ขอบใจมากนะจ๊ะ
อ๋อคุณน้าเหรอคะที่เป็นคนเอาบุญทิ้งมาทิ้งไว้ที่นี่อ่ะ
ใช่จ้ะนะทิ้งฟูจิอาทิตย์ที่แล้วเผอิญว่าน้า เลิกกับแฟนน้าก็เลยเอาฟูจิมาทิ้งแต่กลับไปบ้านแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงแต่ฟูจิคนเดียว ขอขอมานะคืนนะ ขอขอขอนะขอขอคืนนะหนูนะ
ใจ
พวกเขาทิ้งบุญทิ้งไปแล้วอ่ะ เขาอ่ะแล้วเขาก็มาหยับเอาอ่ะ
รีบไปแล้วอ่ะนะของคืนนะให้นะคืนเถอะนะนะ
ไม่ครับเดี๋ยวสัญญากับบุญทิ้งไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะดูแลบุญทิ้งตลอดไปอ่ะ
น้าเลี้ยงฟูจิมาตั้งแต่เด็กอ่ะ น้าน่าจะเลี้ยงได้ดีกว่านะลูกนะ ขอขอน้าคืนนะลูกนะขอหมาน้าคืนนะ ฟูจิจะได้ไม่เป็นหมาวัดนะลูกนะ
อยู่กับพวกเราไปนานๆนะบุญทิ้งสีโอเคบุญทิ้งบุญทิ้งครับ
ไม่เป็นไรนะเจใจ อืม
นะขอบใจมากนะนะไปก่อนนะ
คุณนะคะ ข้าเกือบโดนบุญทิ้งกัดค่าอาบน้ำค่าให้อาหารค่าเลี้ยงดูคุณน้าจะไปก็ไปจะมาก็มาอย่างนี้เลยเหรอคะ
พี่พี่เหงา สองพันพอนะจ๊ะ ค่าเลี้ยงดูฟูจิ นะไปแล้วนะ ไปลูกฟูจิกลับบ้านลูกมา
อู้สองพันว้าว นี่เราต้องแบ่งคนละพันใช่ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ เจ๊ขอบอกลาก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้จ้ะอ่ะอืม อืมฟูจิลูก
ลาก่อนนะบุญทิ้งสี
ไม่กันหรอก บุญทิ้งสี ว้าย
เดี๋ยวน้าไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังจะพาฟูจิมาเยี่ยมใหม่นะ
จริง จริงเหรอครับ
ครับ
บ๊ายบายบุญทิ้งสี
ไม่เป็นไรนะจ่ายเดี๋ยวจะเอาเงินสองพันเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ซื้อขนมด้วยเนี่ย หมาที่ไหนให้เอามาทิ้งเนี่ย
ได้เลี้ยงหมาตัวใหม่แล้ว
ก่อนจะตั้งชื่อมันอะดูเพศด้วยนะ
อืมใช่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  อืมเดี๋ยวก็ชนพระแทนจีวร
หัวเราะ
อืมแล้วก็ชนพระเนนกระเด็นจีวรปิว ตกนรก